คนชงอยู่นี่
ไม่
โอเค
เอาไปค่ะไปค่ะ
ไปนะ มาค่ะวันนี้ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตามากเลยครับพี่พี่ขา
ครับ
ครบ ครบทีมมาก
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เอา
โรเตอร์โรเตอร์เป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ
ทำไมทำไมเงียบอะคะชมค่ะพี่สาวค่ะ
กำลังรอน้องพูดอยู่
เอ
รอเราจะพูดรอเราจะ
อ นานๆทีได้นานๆทีได้เจอ
ใช่ค่ะนานๆทีก็ได้ออกมาเป็นครอบครัวแบบ
ใช
เต่็มๆสักทีค่ะ ก็ปกติก็จะมีแค่หนูพี่เซย่าค่ะ
หนู
แล้วก็คุณแม่
เออแล้วเป็นไงบ้างน้องน้องชายวันนี้เราแบบโห เป็นหนุ่มหล่อหล่อเชียว ขอบคุณครับ
น้องชายชอบแว่น น้องชายแบบ
อ๋อ
เอา
ถ้ามางานแว่นเนี่ยไปไปทุกงานค่ะชอบ
ค่ะ พี่พี่ขาเป็นไงบ้างคะลูกแต่ละคนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้ว
ก็ ต่อสู้กันไปครับเพราะว่า
ตอน
ภาภารกิจเยอะมากสามคนก็ ค่อนข้าง ผู้จัดการจะหนักหน่อยพี่เจงจะหนักหน่อยเพราะว่าต้องดูแลคิวสี่คน
เนี่ย
อ่า
และคิวตัวเองด้วยห้าคนก็วุ่นวายพอสมควร
แล้วพี่เจงถามเนี่ยรายรายล่าสุดก็คือแบบ ออร่าออกแล้วนะคะ คิวก็ต้องแบบเรียกมา
เริ่มมีเริ่มมีงานบ้างแล้ว
อ่า
แต่ว่าก็ยังรับได้ไม่เยอะ เพราะว่าน้องติดแข่งรถเยอะ
อ่า
แล้วส่วนมากงานอีเวนต์ก็จะแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เขาก็ติดแข่งตลอด
อืม เป็นไงบ้างลูกเราเนี่ยเป็นขวัญใจสาวๆนะตอนนี้
จริงเหรอ
จริงพี่พี มันไม่ได้โกหก
ขวัญใจสาวๆและหนุ่มๆ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
รู้ตัวรู้ตัวใช่ไหมโรเตอร์โรเตอร์
คะ
ลูกครับ
ว่าอยู่แบบ
เออ
อยู่แฟบน่ะ
อุ้ย ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนหนูบอกเวลาเวลาเพื่อนเพื่อนหนูเจอเขาก็จะแบบโรเตอร์ดังใหญ่แล้วนะอะไรอย่างเงี้
รู้ตัวด้วย
เออ
ยใช่แต่จริงๆเตอร์เขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลโซเชียลแบบขนาดนั้นนะเขาแบบใน TikTok ก็ลงแบบสองเดือนครั้งหรือเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นไงบ้าง feedback จากพี่พี่ สาว
ส่วนมากหนูว่าน่าจะมาลงที่หนูกับพี่เซีย
ๆเออเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะแบบ ก็แบบบางครั้งก็แบบเอ้ยแบบฝากบอกน้องด้วยนะว่าแบบหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนบางคนก็ชอบชอบน้องหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องแบบเอ้ยใจเย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เห็นแล้วล่ะ เออ แล้วเราแล้วเรารับมือกับสาวๆเหล่านั้น
เราก็จะห่วงค่ะ
เออ เห็นไหมล่ะ
เราก็จะแบบไม่เห็นหล่อเลยหล่อตรงไหน
เออ
แล้วบอกว่า
เพื่อนจะได้ไม่ต้องชอบ
ตอนนี้ถึงคราวหนูมาห่วงน้องบ้างแล้ว
ใช่ตอนนี้ถึงตาหนูห่วงน้องบ้าง
เออ เป็นไงบ้างมันเหมือนการเอาคืนไหม มันเหมือนการเอาคืนไหมโรเตอร์ พี่สาวเขาเอาคืนเรานะ
ไม่นะครับ เออ ก็ไม่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไม่ได้คุยด้วยอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเราเออเราฮอตขึ้น
ไม่นะครับ ก็ แค่ได้ยินพี่สาวบอกเฉยๆเขาบอกเพื่อนๆเขาบอก
เขาบอกว่าอะไร แล้วมีเยอะไหมที่แบบฝากที่พี่มาบอก
ก็
เยอะไหม
มีบ้างนะครับ
มีอยู่โรงเรียนกับสาวๆมาจีบแบบตัวตัวตัวต่อตัวเลยไหม
ไม่ค่อยครับ เพราะว่า
เพราะว่าเตอร์เขาหน้านิ่ง
อ๋อ
เขาหน้านิ่งใช่จริง
จะ เข้าทางหนูกับ
จริงๆเพราะว่าแบบมีคนมาถามหนูเยอะมากเลยแบบอายุเท่าโรเตอร์อะไรเงี้ยสาวๆเขาก็แบบโรเตอร์โสดไหมคะพี่เซย่า
แล้วแล้วตอบไปว่ายังไงพี่คะ
หนูก็บอกว่าก็โสดนะ แต่ว่าเขาแบบโฟกัสเรื่องงาน
โสดจริงหรือเปล่าเนี้ย
โสด
โสดจริง
ค่ะ
เฮ้ย โสดจริงหรือเปล่าคะ
ครับ
เขินไหมเนี่ยเวลาแบบเจอเจอพี่
นิดหน่อยครับ
นี่หน่อยน่าจะเริ่ม
จริงๆน้องเป็นคนขี้อายมาก
น่าจะเริ่มชินได้แล้วนะ
มีสเปคไหมมีสเปคไหม
ไม่มีครับ แล้วแต่
รู้ความจริงไหมลูก
รู้ค่ะ
เมียบอกหน่อยเร็ว
เออนั่นน้องชอบคนเรียบร้อย
อ่า
ชอบคนเรียบร้อย ชอบคนถือศีลห้า
เออ
จริง
อันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่อง
เมียเมียน้องมีสเปคสังเกตน้องมีสาวๆที่ชอบไหมแบบว่า
ไม่มีเลยค่ะไม่มีจริงๆหนูก็พยายามแบบว่าเอ้ยโรเตอร์คนนี้น่ารักไหมคนนี้น่ารักไหมน้องไม่เคยไม่เคยพูดเลยค่ะว่าแบบคนไหนน่ารักอะไรเงี้ยคือเขาจะนิ่งมากอะไรเงี้ย
แล้วจะรู้ได้ไงคนไหนถือศีลห้าจริง
เราต้องวัดจากอะไร
ๆมันสาวๆบอก
อันนี้หนูขอไม่ยุ่งให้น้องตัวเอง
บอกหนทางสาวๆหน่อยเขาจะต้องทำตัวยังไง
เขาชอบแต่คนชุดชุดสีขาวใช่ไหมสีขาว
อ๋อ ต้องแต่งชุดขาวมา
ใช่
เออนี่แหละใครใครอยากเจอโรเตอร์ใส่ชุดขาวมา
เขาจะชอบพูดกับหนูทุกวันเลย
บวกหนึ่งก่อนแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เรียบร้อย
หรือว่าต้องชวนไปทำบุญ
เฮ้ย
จริงจริงจริงเขา
ผมกับเพื่อนไปทำบุญกันนะ
เออ
ใช่
ชอบทำบุญใช่ไหม
ก็ ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
เออ
ไม่เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะพาน้องไปสองคนไปแข่งที่ภูเก็ต
อืม
ก็สำหรับเอ่อแฟนๆโรเตอร์หรือ เอฟ ซี มิยาก็ตามไปเชียร์ได้ที่
ใช่
สะพานหินนะอาทิตย์นี้น้องโรเตอร์แข่ง แต่ก็แฟนคลับน่าจะตามไปกันเยอะอยู่
ก็แนะนำให้แต่งตัวสีขาวไว้
ติดมิดชิดด้วยนะคะต้องมิดชิด
อ่า
ใช่ต้องมีชิด
ใช่ต้องมีชิดด้วย
ให้โรเตอร์ได้เห็นว่าเราแบบถือศีลห้าจริงๆ เอาเป็นยังไงบ้างแต่ละคนแบบว่า ครอบครัวก็กำลังทำสร้างบ้านอยู่
ใช่
ทำบ้านทำบ้านกัน
ถึงไหนถึงไหนกันบ้างแล้ว
ทำบ้านกันแล้วก็ ทำบ้านกันแล้วก็ ใกล้แล้วครับก็ตอนนี้ก็ตกแต่งใดๆอยู่ ก็ยังยังรับ Product เข้ามา
ได้หมด
เข้ามา barter กันเรื่อยๆนะก็เลยยังไม่เสร็จสักทีเพราะจะมีค่อยๆทยอยมากันเรื่อย
อันนี้นานอันนี้นานเท่าไหร่ บ้านหลังไหน
ไม่นานจริงๆไม่นานมากนะปี
ไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีเลย
ใช่ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเร็ว
เร็วอยู่
ตอนนี้สักประมาณ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเหลือเหลือแค่รายละเอียดเล็กน้อย
เห็นคนไปตรวจบ้านก็มีส่วนร่วมในการ
ใช่
คุณภาพต่าง
ใช่แต่จริงๆแล้วส่วนมากคือสองคนนี้เลย
ๆ
ใช่
คนนี้เป็นหลักเลย
คนนี้เป็นหลักจะแบบเป็นคนที่แบบว่าดูสไตล์บ้านแล้วก็แบบหนูอย่างเงี้ยหนูอยากได้สีนี้นะนางบอกว่าไม่ได้ ใช่
เพราะ
เพราะว่ามันเหมือนมันมันไม่เข้ากับแบบ feel ของ
ที่เขาอยากได้
บ้านเขาอยากได้แบบเขาอยากได้ feel แบบอะไรอะเออ
เออ timeless
timeless ใช่แบบอยู่ได้ตลอด
แล้วสิ่งที่หนูอยากได้คือ
คือ
หนูหนูกับป๊าป๊าเหมือนกันหนูชอบ art
เราเราชอบ art art ชอบแบบ
แปลกๆแบบเวียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
art deco art แต่ว่า
สีสีแต่ว่า
น่าจะต้องเราต้องไปหาหลังอื่น
แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็คือสไตล์จาก
เราไลโรเตอร์เลย
ก็เป็นคุณแม่มีย่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็โรเตอร์
อ๋อสามเสียง
เออสองสองคนนี้ก็
ข่าวเดียวแม่สอง
เออใช่ทำอะไรไม่ได้เลย
แสดงว่าหลัง ลงทุนมากนะสำหรับ
เอ้ลงทุนไม่ได้หรอกแต่ว่าสไตล์มันจริงๆมันเหมือนแบบว่าเราจะแบบเราชอบแบบ loft industrial หน่อยๆแต่ว่ามันมันไม่เข้าอะไรกับใครเลย เราก็อุตส่าห์หนีไปที่โรงรถแล้วโอ้ที่โรงรถหวังว่าจะได้สไตล์นั้นก็โรงรถก็กลายเป็นสไตล์เดียวกับบ้าน
ก็คือแพ้โหวตหมด
ก็ยังก็ยังก็ยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำ
แพนแพนเสร็จมันช่วงไหนครับพี่แบบว่า
จริง ๆ เร่งเร่งที่สุดแล้วครับ เพราะว่าอยากเจมบอกว่าอยากย้ายเข้าไปตอนไหนภายในปี
ภายในปีนี้
ภายในปีนี้
บอกช่างไว้ว่าจะไป celebrate ปีใหม่ที่นั่น แล้วคนนี้คนนี้คนนี้จะโทรตามจิกตลอดเลย
ตามช่าง
ตามช่าง
แบบว่า
คนนี้เป็นคนคุยกับช่าง
ปูกระเบื้องเมื่อไหร่ครับ
เออ
ต้องเสร็จวันนี้วันนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
งานใหญ่มากเลยนะ
อันนี้คือโหดขาโหด
ใช่โหดมาก
ไม่ได้โหดหรอกเขาเป็นคนแบบแบบต้องแบบตาม plan อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเป๊ะ
บ้านจะเสร็จทันเวลาใช่ไหมคะ
ทันครับผมว่าทัน
ผมพยายามอยู่
แล้วก็เวลาคุยกับช่างขู่เขายังไงแนะแนะนำหน่อย
ก็ไม่ได้คุยครับผมก็ ก็แบบบอก deadline กับเขาให้แบบชัดๆนะครับแล้วก็หมายถึงว่าคือถ้าเขาเลย deadline เราก็บ่นได้นิดนึง
โอ้
นิดนึงบ่นได้
ปรับเขาเลย
ในสัญญามี
อ๋อ
ว้าย
แรงมากโอเคไหมขอบคุณโอ้แล้วในคลิปที่ไปตรวจบ้านกัน
ค่ะ
กลัวมากความสูง
โอ้โห
กลัวมาก
ไม่ได้เลย
กลัวมากแล้วคือร้องไห้เลยค่ะ
ตอนตอน
เนี่ยเรา
เราไปอ่านสมมติไปเช็คบ้านประมาณห้าครั้งใช่ไหมครับเราก็เออทุกครั้งเขาจะขึ้นไป
เออ
อ่ะครั้งแรกขึ้นไปใช่ไหมก็ไม่ได้กินอะไร
เออ
ขึ้นไปก็ไม่ได้ตอนขึ้นไม่ได้เถียงไม่ได้บ่นอะไรเลยครับ แต่ตอนลงนี่คือน้ำตาไหลเลย
ซึ่งซึ่งมันสูงไหมอ่ะสำหรับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูง
ผมเดินลงไม่จับอะไรเลยผมแค่เดินลงบันไดเลย
ใช่ หนูกับโรเตอร์วิ่งขึ้นวิ่งลงได้เลยอะค่ะแต่ว่าเจ๊คือขาสั่นแล้วร้องไห้
อ่ะ
สี่สิบนาทีครับ
ไม่เพราะว่ามัน
ได้กว่าน้อง
ใช่
รอนาน
เกือบเกือบชั่วโมงเลย
ผมเห็น
เหมือนหนูแบบจะลงแล้วหนูก็ ฮึบแล้วก็หายใจไม่ออกก็เลยขึ้นมาอีก
คลิปนั้นคือสี่สิบนาที
ใช่
ใช่
คืออันนั้นตัดแค่บางส่วนนะแต่ว่าถ้าคือแบบว่าเอาเวลาจริงๆที่ลงมาถึงพื้นชั้นหนึ่งเนี้ยคือแบบเกือบชั่วโมงทุกครั้ง
ไม่ไม่เพราะว่าบันไดมันแบบมันอะไรมันชันมาก
แต่แล้วยังไม่รอเหรอ
ไม่แต่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเพราะว่าเขาก็เราไปครั้งอื่นที่ไปก็เดินขึ้นไปทุกครั้งแต่ก็
ไม่คือหนูชอบแบบลืมลืมตัวอะไรเงี้ยแบบคุยไปด้วยแล้วก็เดินขึ้นไปด้วยแล้วลืมไปว่าตัวเองมาอยู่ชั้นสอง
ลงไม่ได้
แล้วก็แบบติดแล้วก็แบบลงไม่ได้คือหลายรอบมากๆแล้วจนตอนนี้หนูแบบเรียนรู้แล้วว่าจะไม่ขึ้นไปอีก
แต่ว่าปกติก็คือกลัวอยู่แล้ว
ใช่คือกลัวแค่อันนี้เลยค่ะมันน่ากลัว มันเหมือนเป็นแบบ
เป็นบันไดช่างอะ
ใช่บันไดช่างอ่ะมันน่ากลัว
ไม่ตอนนี้บันไดกำลังทำ
กำลังทำ
หน้าเดินบันไดปกติแล้ว
เราเดินเดินขึ้นได้แล้วเนาะโอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สบายใจแล้วนะ
จะถาม